สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมอาบน้ำตอนเย็นใช่ไหมพี่ตั้ม โอ้ทัวร์นี้เลี้ยงช้างอ้วนเนาะ อ้วนอิ่มทุกตัวนะฮะ เพราะอะไรพี่ตั้ม กินอะไรมาอ้วนจัง พี่ต้อมไม่ยอมบอกนะฮะว่ากินอะไรมา พี่ต้อม วันนี้ช้างกินอะไรบ้าง ใบข้าวอืมพี่ต้อมไม่ได้ยินหรือเปล่า โอเคสัมภาษณ์ใหม่นะครับ เยอะไหมใบข้าว นี่ฮะ <laughs> ไม่เคยอยู่กับแม่หรอกครับมาอยู่แต่กับน้านะฮะแต่พังถุงเงินก็เปรียบเสมือนเป็นแม่นะครับ เพราะว่าพังถุงเงิน ช่วยเลี้ยงแม่แป้งล่ำนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็จะอาบน้ำอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เราก็ดูแลนะฮะดูแลเรื่องความสะอาดด้วยฮะถ้าช้างได้กินอิ่มนะครับกินน้ำนะครับ แล้วก็อาบน้ำนะฮะก็จะสมบูรณ์นะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า ผิวหนังเขาก็ต้องการน้ำด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะในตัวร่างกายเขาต้องการน้ำนะครับผิวหนังนะครับก็ต้องความชุ่มชื้นของน้ำด้วยนะครับ ผมมาไม่ทันนะ ผมมาตอน <laughs> ควานต้อมอาบเกือบเสร็จแล้วนะฮะแป้งล่ำอาบยัง อ๋อเดี๋ยวเรามาชมแป้งล่ำต่อเลยนะครับผมมาไม่ทันนะพอดี วันนี้มีธุระนะครับไปซื้อเหล็กเพิ่มเติมนะฮะ น่าจะวันสองวันนี้ฮะจะเชื่อมนะครับจะขึ้นเชื่อมนะฮะ พอดี อย่างนี้ฮะท่านผู้ชม ผมที่จริงผมจะซื้อวันก่อนแล้ว ราคาก็ยังตึงๆนะครับ ก็ได้ ไปสอบถามนะพนักงานนะครับ ราคาก็ตึงๆนะฮะท่านผู้ชม เราก็เลยไม่ได้ไปซื้อนะครับเพิ่งไปซื้อมาวันนี้ ก็เลยต้องไปเลือกเหล็กนะครับเลือกเหล็กหลายๆที่เลยฮะ ถูกกว่าห้าบาทสิบบาทผมก็ต้องจำเป็นนะครับจำเป็นยังไงรู้ไหมครับ เราก็ต้องเลือกร้านที่ถึงถูกกว่าห้าบาทผมก็ต้องเลือกร้านที่ถูกกว่าอยู่แล้วนะฮะเอาเบอร์เดียวกันเอา เขาเรียกว่าเหล็กเกรดเดียวกันนะครับขนาดเดียวกันเอาพากันไปไหน <laughs> เดี๋ยวโดนสายไฟเด้อ ไปกินหญ้าด้วยฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งต้นมะม่วงตรงนี้ละเพราะว่าปีหน้านะครับเผื่อให้ลูกดกๆนะฮะเดี๋ยว ต้องหาวิธีแล้ว อ้วนอ้วนทุกเชือกครับผมเพราะว่า อ่าตอนนี้การกินการอ่าการอยู่ของน้องช้างเริ่มลงตัวนะครับ ไม่ใช่เริ่มฮะลงตัวแล้วนะครับแต่เพียง หน้าที่ของควานช้างยังไม่ลงตัวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าเราต้องปลูกหญ้าเราต้องทำนู่นทำนี่เราต้องปุ๋ยเอาไปลงแปลงหญ้านะครับแล้วก็เราต้องวิ่งหาอาหารแล้วก็เราต้องเอาช้างไปอยู่ อีกพื้นที่หนึ่งนะครับเราก็เลยไม่ลงตัว ก็ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ถ้าเรามีแปลงหญ้านะครับเดี๋ยวก็คงลงตัวมาแล้วเจ้าตัวเล็กของเรา นี่ฮะ <laughs> โอ้ย มาแล้วมาแล้ว จะไปเล่นถังน้ำหรือเปล่าท่านผู้ชม นี่ <laughs> มีน้ำไหมเนาะโอ้ มีน้ำด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปดูก่อนนะ ว่าเขาเล่นหรือเปล่า อ๋อเขามีน้ำนะฮะสงสัยพ่อต้อมใส่น้ำให้นะครับ <laughs> สงสัยใส่น้ำให้เล่นนะครับเขามีน้ำเขาก็เลยเล่นนะครับ อ๋อ สมพออะไรก็รู้ฮะท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่น้ำเยอะว่ะต้อม <laughs> น้ำไม่ได้ใส่เยอะนะครับควานต้อมบอกไม่ได้ใส่เยอะ โอ้ยกำพรางตัวนะท่านผู้ชม โต๊กนี่ตัดหญ้าบัทันแล้วนะ นี่ <laughs> สงสัยจะเล่นทั้งวันนะ ต้องเอาออกไหมนี่ <laughs> ควานต้อมบอกต้องเอาออกนะไม่งั้นเล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับ <laughs> โอ้ยเจ้าตัวน้อยของเรานะท่านผู้ชม น่ารักไหมเออดื้อ ไปแล้วไปหาแม่เขาแล้วนู่น ต้อม วิ่งไปแล้วครับ <laughs> แม่ทั้งพีแม่ต้อม นี่อ่ะ ก็อาจเป็นคิวเป็นคิวนะครับผู้ชม พี่ต้อมคนเดียวจะต้องดูแล หลายเชือกก็เลยต้อง ดูแล take care ดีๆนะครับ หันหันมาพี่หันมาพี่ ทางนู้นมีสายสายน้ำป่ะเนาะ โม มีสายน้ำป่ะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ว่าเขาจะไปเล่นถังอีกไหมนะฮะแต่ส่วน ควานต้อมฮะกำลังล้างอัดฉีดนะฮะท่านผู้ชม นี่ ก็ต้องดูแลนะฮะต้องอาบน้ำให้นะครับ ให้สะอาดให้ดู ที่จริงอาบยังไงก็ไม่สะอาดนะฮะ ไปแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สงสัยอยากจะไปเล่นนะฮะแต่แม่มาก็เลย อยู่กับแม่ก่อนนะครับ
แต่หมุนนะ มาพี่หมุน หมุนมา หมุน เอา
แม่กินน้ำส่วนลูกฮะนูน เล่นนะครับ ไปแล้ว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  จะลงไหมครับท่านผู้ชม ลงแล้วนะครับ <laughs> โอ้ย เขาก็อาบน้ำเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมจ๋า เขาวิ่งไปหาแม่เขานะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยดู ว่าไปทางไหน <laughs> นี่ฮะต้อมคาแคร์วันนี้ กี่รอบอาบน้ำกี่รอบวันนี้ ฮะ อาบน้ำกี่รอบแล้ว
สองรอบแล้วครับ
สองรอบ <laughs> เนี่ยฮะการดูแลช้างก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องสองรอบแล้วนะครับ อ้วนขึ้นนะฮะอ้วนขึ้น อ้วนขึ้นปุ๊กเลย เดี๋ยวเขาก็เริ่มอันนี้ขึ้นอ่ะ
เอาเอา
หางก็เริ่มผุแล้วนะเนี่ย ต้องเล็มปลายออก แต่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉีกครับท่านผู้ชม แล้วจะทำให้ช้างไม่สมบูรณ์นะฮะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะครับ
เอาหมุนนะ
ต้อง ต้องเล็มปลายออกนะ เพราะว่า เขาเป็นช้างที่ โดนเขาเรียกว่าอะไรนะ ขับเลือดนะฮะ ก็ตอน คลอดน้องฮะ เลือดก็จะไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์นะ เลือดในตัวมีน้อยนะครับ <laughs> โอ้เก่งแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ ก็เป็นที่อยู่ฮะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เราพามาชมบรรยากาศนะครับ ควานต้อมทำหน้าที่เป็นควานช้างนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเราเข้ามาให้กำลังใจเรานะครับ ก็เราสัญญาว่าเราจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ โอเคครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะ
ครับ
ครับมาควานต้อมปิดกล้องให้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ